เพลงเร็วไปเรียบร้อยนะฮะนะ
อืม
ดูซิว่าเพลงช้ามีอะไรมั่ง
น้องยังไม่ถ่ายเดี๋ยวหนูเต้นกับพี่เขา
ที่ขอมากันนะ ร้องแบบเมดเล่ บังเอิญเป็นหัวใจ
เต้นกับ
ที่โทรมานี้ เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ มนุษย์เป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจมันก่อนหน้านี้ ขอบคุณครับ
นักโทษรัก
นักโทษรัก ได้โปรดนักโทษที่ทุกครั้ง อยู่ในตารางสี่ห้องหัวใจของคุณแล้วแต่ศาลจะสั่งประหารหรือคิดการุณผมสารภาพแล้วคุณว่ารักรักรักปากใจ นะ
ขอบคุณครับ
แทนความคิดถึงด้วย แทนความคิดถึงนะครับของคุณแม่ท่านไหนเด้อท่านไหน โอเคครับแทนความคิดถึงไกลห่างกันครั้งใด
ไปไหนมาลูก
หัวใจ ไม่เคยว่างงาน
มาแล้วลูกไปเลย
เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ
ได้แล้วหนูก็บอก
สักครู่ครับถ่ายกับคุณแม่ท่านนี้อยู่ครับ จ้า เอามามองกล้อง โอเคไหมจ้า ครับ เดี๋ยวเมดเล่ให้แป๊บหนึ่งกระท่อมสาวเมินกระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา แม่อ้อยขอเพลงอ้อยสุดสวยขอเพลงคนโปรดเถิดดวงใจแถมเดินคว่ำเดินหงาย รักหนูนะครับ โปรดเถิดดวงใจต้องการคู่ด้วย โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา เดินคว่ำเดินหงายด้วย เรามามองกันสองคน ดูโน่น แน่หายไปไหนล่ะดวงจันทร์ ไม่มีดวงจันทร์อะ มองอะไรที่ไหนกัน ดูนั่ ดวงเดือน มีชื่อเหมือนดวงเดียวดังว่า เขาสร้างให้มาส่องฟ้ายามค่ำ ยังไงจ๊ะ
น้องไรอันคะ
จ๋า
เดี๋ยวให้คุณตุ๊กนะคะ
ได้ครับ
เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพ
ครับ
มอบช่อดอกไม้ให้กับน้องไรอันนะคะ
ขอบคุณมากครับ